สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี สวัสดี เฮ้ยเฮ้ย ต้องทักทายลูกค้า เงียบเหงาเศร้าซึม มาขายของ แต่เงียบเหงามากเลย สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันได้เลย เหงามากตอนนี้ ใครเอ่ย โอ้ อืม อืมเอามาอยู่ ทำงานกันค่ะ ช่วงรอลูกค้า อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย Tack så mycket.
Eh, jag har olika storlekar. Uh, det finns också pris på lappar, men eh, det är den där M-storlek, det är trehundratjugofem och tvåhundrafemtio för S-storlek. Och jag försöker, och L är lite mindre. Ja, trehundratjugofem. Det är större.
Det står på vissa.
Aha, är det så? Oj! Jaha. Jag missade kanske. Jag, det kan vara den jag missade. Därför, därför du bara försöker hitta. Så jag skriver direkt. <laughs> Tack. Jag har två olika granar också. Det är kung, ja, kungsgran och eh, eh, nobilisgran. Den här är mer, det är mjukare. Hej, hej.
Nej.
De hjärta, ni kan använda eh, igen. För att det, ja, det stommen är konstmossa. Eh, och man kan ta fram år efter år. Men eh, blommor kanske det tappar bara lite färg, men annars det blir fin. Men om, om det om det ute, om ni har det ute, det är bara en gång. För att eh, stommen eh, gillar vatten. Så de söker in vatten. <laughs>
Det är bra att ha den ute. Eller det är bra
Inne.
Inne.
Om du vill eh, använda många gånger. <laughs> Ja, absolut, ja. พลาดไปแล้วไม่มีคน เออ ตอนที่ไปขายของอีกที่หนึ่งก่อนจะมาที่เนี่ย ขายดีมากเลยนะ ทำไมที่นี่ถึงขายยากจังเลยอเจ้า ค่ะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ ทำงาน เงียบเหงาจริงๆ โต๊ะก็ ตัวอีก็เตี้ยไป วันนี้ขอไลฟ์แค่สิบห้านาทีนะคะ เพราะว่า อยู่คนเดียวอะ ใครที่เห็นคลิป ไลฟ์ตัวนี้ ทีหลังนะคะ ทักทายกันได้นะคะ แม่ใจดี โอ้ย เหลืออีกสามวัน สามวัน สามวัน วันนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันนี้แล้วก็อีกสองวัน สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ เดี๋ยวสิบห้านาทีจะ พอถึงสิบห้านาทีแล้วจะไม่จะ ปิดไลฟ์แล้ว สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาคนหนึ่งเนี่ยต้องเป็น ไม่เป็นตา ไม่เป็นพ่อไอ้ฉันกับแม่ไอ้ฉันอะ สองคนนี้แหละ ใช่หรือเปล่า จะเสร็จแล้ว ตัวหนึ่ง ทำจากที่บ้านนะเมื่อคืนนี้ แล้วค่อยมาตกแต่งที่นี่ เมื่อคืนนอน เกือบตีสอง ง่วงมาก ตาลายไปหมดแล้ว ช้ามากเลย สวัสดีค่ะสองคนแล้วโอ้ยใครเข้ามาเนี่ย แล้วก็ The Perfect อ้าวหายไปหมดแล้ว โอ้ไม่น่าทักเลยอะ ทักแล้วเขาก็หนีเราไปเลย ไม่ต้องตกใจนะคะ แม่ใจดีค่ะ แม่ใจดี มาช่วยขายของหน่อยเร็ว ง่วงนอนมาก สวัสดีนะคะ ใครที่หลงเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แม่อยู่คนเดียวแต่มาขายของคนเดียว ตั้งแต่เช้าจนเย็น เอ๊ะทำไมเงียบจังเลย มันใกล้แล้วนะ ใกล้คริสต์มาสแล้วนะ คนก็ต้องซื้อของกันแล้วสิ ซื้อของกันเร็ว ตามตลาดนัดขายดี ไปตลาดไปคริสต์มาส อืม ผมไม่มีคนละ น่ารัก เสร็จแล้ว โอเคค่ะ อีกสิบวินาทีนะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามานะ ถึงแม้จะไม่เยอะ ขอบคุณนะที่เข้ามาเป็นเพื่อนให้แม่ได้ตื่นเต้น ให้แม่ได้ตื่นเต้น ยังไงวันนี้ก็ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาขายของอีก อาจจะไลฟ์นะ ถ้าว่างก็เข้ามาเด้อ